ระหว่างปุ๋ยเคมีกับปุ๋ยอินทรีย์ เราจะใส่ปุ๋ยแบบไหนดี มีคุณพี่ท่านหนึ่งถามเข้ามาทางช่องทาง Facebook นะครับว่า ปุ๋ยเคมีกับปุ๋ยอินทรีย์เราจะใส่ปุ๋ยอะไรดีครับ คำตอบนะครับคือใส่มันทั้งสองเลยครับ ใส่ทั้งปุ๋ยเคมีและใส่ทั้งปุ๋ยอินทรีย์ไปเลยครับ มันจะได้ครบธาตุนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับก็จะเน้นพวกอินทรีย์วัตถุนะครับ หรือว่าธาตุอาหารธาตุรองธาตุเสริมนะครับธาตุหลักก็มีนะครับ แต่มีในปริมาณที่เบาบางนะครับ ปุ๋ยเคมีนะครับก็จะมีพวกธาตุอาหารหลักนะครับธาตุอาหารหลักเนี่ยจะมีในปริมาณที่สูงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในการใส่ปุ๋ยครับใส่เคมีบวกกับอินทรีย์ถูกต้องแล้วนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีนะครับ ถ้าเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีที่อยู่ในเม็ดเดียวกัน และมีประสิทธิภาพหรือมีประโยชน์หลายอย่างเพิ่มเข้ามา มีมากกว่าธาตุอาหารนะครับ อาจจะมีพวกกรดซิลิคอน หรือซิลิก้านาโน เพื่อที่จะมาปรับสภาพโครงสร้างดินให้เราได้ อันนั้นยิ่งดีเข้าไปใหญ่ครับ และถ้ามีจุลินทรีย์ป้องกันและกำจัดเชื้อโรคในดินด้วย เช่น เชื้อราไตรโคเดอร์มาใส่บวกเข้ามาในปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดนั้นด้วย ยิ่งแจ๋วเข้าไปอีกชั้นสองครับ แล้วถ้ายิ่งปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดนั้นนะครับ เป็นปุ๋ยที่มีกรดอะมิโน 18 ชนิดทางดินใส่เข้าไปด้วย ยิ่งเจ๋งเข้าไปใหญ่แล้วครับ เพราะฉะนั้นนะครับในการใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ มันก็จะมีแบบธรรมดาและแบบ advance นะครับ แล้วแต่เราครับจะชอบแบบไหนหน้าฝนปีนี้ ก่อนที่เราจะลงมือหรือว่าลงทุนในการซื้อปุ๋ยมาใส่สวนยางของเรา เราควรจะพิจารณาคิดให้ดี รู้ให้ลึก รู้ให้แตกฉาน แล้วค่อยลงทุนกับสิ่งนั้น เพื่อที่จะไม่ผิดพลาดในการลงทุนครับ เพื่อนๆมีปัญหาในการทำสวนยางพาราคอมเมนต์มาสาระดีๆมีอีกมากมาย หากเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปสาระเกี่ยวกับยางพารา ท่านก็สามารถกดติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ยางพาราทุกวันจะมีคลิปความรู้เรื่องยางพาราและราคายางพาราประจำวัน ส่งตรงไปยังมือถือของท่านทุกวันครับ